สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคนมาพบกับช่องน้องอามนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็มีพี่ FC บอกว่าให้น้องทำอุปกรณ์ไปเก็บกุ้งให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้น้องก็จะมาทำอุปกรณ์ไปเก็บกุ้งนะคะว่าเขาเอาอะไรทำมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมาทำอาหารก่อนนะคะ
อาหารไปใส่กุ้ง
ทำอาหารไปใส่กุ้งก่อนเดี๋ยวค่อย
ต้อง บีบข้าวเหนียวเหนียวอย่างนี้
ไปทำอุปกรณ์มันนะคะ ก็ต้องบีบเข้าให้มันเหนียวเหนียว
ต้อง ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กะปิ น้ำมันก็ใส่กะปิก็ใส่
ก็ต้องมีน้ำมันแล้วก็กะปินะคะ อาหารกุ้งก็จะมีกะปิ
เอากะปิใส่ด้วย
ใส่แล้วก็น้ำมันใส่
น้ำมัน ทุกน้ำมัน
เดี๋ยวใส่เสร็จนี่
แล้วก็ไปใส่
นวดเข้าให้มันเหนียวเหนียวแล้วค่อยเอาไปตำอีกทีนะคะ
ไม่ต้องตำก็ได้
ไม่ต้องตำ
มันอ่อนนะ
ไม่ต้องตำก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตำก็ได้นะคะถ้ามันอ่อนก็ไม่ต้องตำค่ะ
มันอ่อนนะ ต้องบีบเม็ดให้มันเละได้หมดเลย ต้องเอากะปิใส่ นี่ต้องหวายกะปิ
ต้องใส่กะปินะคะ เพราะว่ากุ้งจะได้เข้าขวดเยอะๆนะคะ
กุ้งมันหอม ก็จะได้มาเข้ามากิน
ใส่กะปิเยอะแค่ไหนกุ้งยิ่งชอบแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันจะหอมกะปิ คลิปที่ ไปเอากุ้งก็มี น้องก็เคย ลงไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็จะมาทำ อุปกรณ์มันนะคะ จะมาทำวิธีมัน ว่าทำยังไง
อาหารมันจะเป็นยังไง
ค่ะ จะทำด้วยขวดน้ำครกนี่นะคะ ก็จะเอาขวดน้ำครกทำค่ะ ก็จะปาดก่อนนะคะ
ปาดแล้วพ่อจะปาดขวดน้ำครกไปใส่กุ้ง
ก็ต้องปาดขวดก่อน ตอนนี้น้องอำนวลไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ ไม้กันสั่นลืมไว้ที่ บ้านพี่บัวหองยังไม่ได้ไปเอาเลยค่ะ
ต้อง เจาะเป็นรูเป็นรูอย่างนี้
ปาดแล้วก็เจาะเป็นรูนะคะ ก็ จะเอาเหล็ก ใส่ไว้ในกองไฟก่อนนะคะ ค่อยเอามาเจาะ โอ้ จ่อไม่เข้า มันไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็เลยจ่อไม่เข้า
ต้องใส่ไฟให้มันร้อนๆก่อน
ใส่ไฟให้มันร้อนๆเดี๋ยวค่อยเอามาจ่อค่ะ
อยู่ต่อไปก็เหมือนกันงานหมอข้าวหมอแกงหมด ที่อยู่ที่กินก็
ที่อยู่ที่กินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ คนบ้านนอกค่ะ
เจาะรูมันนะคะ
จะเจาะรูมันนะคะก็
ต้องทำวิธีอย่างนี้
เจาะรูเล็กๆ ถ้าเจาะใหญ่ก็กุ้งจะออกได้นะคะ
ถ้าเจาะรูอย่างนี้มันจะหอมอาหารมันจะเข้ามาอยู่ เจาะอย่างนี้ ปาดแล้วปาดขวดมันแล้วก็ต้องหันหัวเข้า ข้างในนี้ หันหัวใส่เข้าข้างในนี้ แล้วก็เชือกมัด
เอาเชือกมัดนะคะ ถ้าไม่มัดเดี๋ยวมันก็หลุดออก
เชือกมัดแล้วก็เราโยนลงหนองไว้ แล้วมันก็โยนลงไปมันก็ ยกขึ้นมันง่ายอ่ะ ได้ละ
แม่ก็
จะทำ
จะทำ
ก๋วยเตี๋ยว
จะทำ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
จะทำน้ำเงี้ยวเหรอ
เดี๋ยวน้ำเงี้ยว เดี๋ยวน้ำเงี้ยว
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะทำอุปกรณ์ที่จะไปเก็บกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไปใส่กุ้งค่ะ ก็ขวดน้ำโค้กนี่ก็ ถ้า ดื่มเสร็จก็อย่าทิ้งกันนะคะ ก็เก็บนำมา ใช้ได้หลายประโยคนะคะ
ใส่น้ำแช่ตู้เย็น
ใส่น้ำแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ก็
ใส่น้ำ
ใช้ได้หลายประโยคเลยค่ะ ก็ควรเก็บไว้นะคะ ขวดน้ำ ตอนนี้ก็จะไปใส่กุ้งกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะไปกันแล้วค่ะ ก็จะขี่รถเครื่องไว้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกับพ่อค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หนองส่วนรวมแล้วนะคะ ก็มาถึงแล้วก็จะไป ใส่กันนะคะ ใส่กุ้งใส่กุ้งใส่กุ้งกันค่ะ
มาถึงที่นาแล้ว
มาถึงที่นาแล้ว ถ้าภาพมันสั่นก็ขออภัยพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังไม่ได้ไปเอาไม้กันสั่นนะคะ
ลืมไว้
อันนี้ก็ นาที่นานะคะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่ามันเหลือง
เกี่ยวนิดหน่อย
ยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็เมื่อวานพ่อกับแม่ก็มาเกี่ยวนิดหน่อยนะคะ
เกี่ยวไว้ตรงนี้
เกี่ยวไว้นิดหน่อย ก็จะเกี่ยวไปวันละนิดวันละนิดนะคะ เกี่ยวไปวันละนิดวันละหน่อย
เสร็จแล้วที่หนึ่งยังเหลืออีกที่หนึ่ง
เสร็จแล้วที่หนึ่งก็ยังเหลืออีกที่หนึ่งนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลยค่ะ
เมื่อวานฝนก็ตก
เมื่อวานฝนก็ตกนะคะ ตอนเช้าก็ยังตกอยู่ค่ะ แต่ ตอนนี้แดดออก ถ้าแดดออกก็ ร้อนมากเลยค่ะ นี่ก็เอาขวดมาแล้วนะคะ ก็จะใส่อาหารลงเข้าไปในขวดนะคะ
แล้วก็จะเอาวางในหนอง
ค่ะ จะวางในหนอง ถ้าใส่เยอะ ก็ได้เยอะ ถ้าใส่น้อยก็ได้น้อยค่ะ แต่ก็จะใส่ ทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็มีหลายสิบอยู่นะคะ
30 30 40เนี่ย
30 กว่านะคะ ก็ประมาณ40ก็จะใส
ใส่อาหาร
่ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะเอา อาหาร ใส่ ในขวดค่ะ
ถ่ายมาตรงนี้เอาอาหารแถวในหนอง
หันแถวนี้น้อง นี่นะคะ หนองส่วนรวมก็จะ กว้างมากเลยค่ะ
หนองหน้าบ้านก่อน <laughs> ใส่อาหาร ต้องอาหารมันต้องใส่ เป็นก้อนเป็นก้อนต้องวิด ใส่เข้าไป วาง
ขวดใหญ่กุ้งไม่ค่อยเข้าเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นขวดเล็กนี่กุ้งจะเข้าเยอะมากเลยค่ะ
ต้องปิดฝาอย่างนี้ ต้องไปใส่แบบนี้ ใส่วางไว้อย่างเงี้ย วางไว้อย่างเงี้ย
ต้องเอาวางไว้แบบนี้เองนะคะ
เดี๋ยวก็มายกประมาณครึ่งชั่วโมงก็มายก
ครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมง ถ้าครึ่งชั่วโมงยังไม่เข้าเยอะก็ 2-3 ชั่วโมงมายกก็ได้ค่ะ
ได้
ตอนนี้ก็ใส่อาหารเสร็จทุกขวดแล้วนะคะ ก็จะ เอาไปใส่ในหนอง
เอาไปลงในน้ำ
ไปลงในน้ำมันไปใส่ในหนองนะคะ เยอะมากเลยนะคะ
ใส่ รอบๆหนองเลย
จะไปใส่รอบหนองเลยค่ะ ก็จะใส่ห่างกันนะคะ ถ้าใส่ใกล้กัน เขา ไม่ค่อยเข้านะคะ
หอยปีกันหอย
หอย เก็บไป
นี่นะ ใส่ตั้งหัว
ทางเนื้อมันอะ
ก็ถ่ายอยู่เนื้ออะไร
โทรศัพท์น้องอำนวลมีปัญหานะคะ บางทีก็ถ่ายได้ บางทีก็ถ่ายไม่ได้ บางทีก็ชัด บางทีก็เบลอนะคะ คลิปก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ถ้าคลิปไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ น้องอำนวลก็ขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะคะ น้องอำนวลก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็อยากให้คลิปออกมาแบบสมบูรณ์แบบนะคะ อยากให้คลิปออกมา น่าดูนะคะ ก็ยังเหลือเยอะนะคะที่ใส่ ยังไม่เสร็จ กล้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางทีก็เบลอบางทีก็ชัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ หรือเป็นเพราะเราถ่ายเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โทรศัพท์ก็ ไม่ค่อยดีค่ะ เขาก็จะอ่อย จะเอา พางมาให้ ควายนะคะ ถึงเวลา ควายต้อง รับประทานอาหาร ถึงเวลาควายต้องกินข้าวแล้วค่ะ กินเพิง กินพาง วิวสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ สดชื่นมากเลยค่ะ ลมก็เย็น แดดก็ร้อน เดี๋ยวน้องอำนวลจะไปเอาหมากเม่าไปตำกินนะคะ ก็วันนั้นเอาไป ไม่ได้ตำกินนะคะ วันนี้ก็จะเอาไปตำกินกันค่ะ นี่ก็ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเก็บหอยต่อค่ะ ไปเก็บหอยกันเลยค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มายก
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆจะมายกรูนะคะ มายก กุ้งรูค่ะ ก็ไปเก็บหอยกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เก็บหอยนะคะ
ก็จะเก็บหอยไป
เก็บหอยไปต้ม
ต้มยำ หอยก็มีเยอะ
หอยก็มีเยอะค่ะ
ตกกุ้งเก็บหอยด้วย
ตกกุ้งแล้วก็เก็บหอยด้วย เก็บหอยด้วยนะคะ น้องอำนวลไม่ได้ใส่รองเท้า บูทมา
เอา
น้องอำนวลก็ไม่ลงค่ะ ก็เลยไม่ลงนะคะ
เก็บหอยเก็บหอย
รองเท้าอุริยะใช่ไหมรองเท้า
เขาบุด
ได้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะมายกกุ้งกันค่ะ
ได้แล้ว นี่
ได้แล้วนะคะ
ประมาณ10กว่าตัว
10 กว่าตัว
ไม่ค่อยได้เยอะเดี๋ยวประมาณสัก ชั่วโมงมันจะได้เยอะ
อ๋อถ้า
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใครจะทำก็ ไว้ประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงค่อยมายกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ครึ่
ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึง
งชั่วโมงเองเขาออกครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงนะคะ เขา
ใส่เพิ่งใส่เสร็จแล้วมายก
ก็ไม่ค่อยเข้าเยอะนะคะ
ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้เยอะ
ฝนตกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาหลบฝนต้น ใต้ต้นกล้วยนะคะ มาหลบฝนที่ใต้ต้นกล้วย ฝนตกอีกแล้ว แดดออกฝนตก แดดออกฝนตก <laughs> ทั้งวันทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ก็เก็บหอยมาแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้เยอะนะคะ
เก็บหอย
ไม่ค่อยได้เยอะ
หอยลูกใหญ่ๆเลย หอย
หอยมังคี
หอยหลงเลยเนี่ย
หอยใหญ่หอยหลง <laughs> ตอนนี้ก็จะไปเอาหมากเม่ากันนะคะ
มีแต่สนไม่ปลูก
ตอนนี้ก็มาถึงที่จะเอาหมาก เมาแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆ
ตามต้นไม้
โอ้โห
สุกเลย
เยอะมากๆเลย
ดูดิ ดูสิ ดูสิ เอาไปตำกิน
พันเมื่อกันเนาะ พันเมื่อเอามาใส่ที่นะ
ใส่สะท้งอะไร
ใส่อะ หน่วยใหญ่ไว้ไหนเนี่ย ฮัลโหลตัวมีไรไว้เนี่ยท่านก็มี
ใส่เอาสีมามัน ก็เด็ดหมักเม่า เด็ดเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปตำกิน
อันนี้สุกแล้วนะคะ
เอามาจ้ำๆเอากองมาจ้ำๆ
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เอามาที่นี่นะ
กล้องก็ไม่ชัด
เอามาในนี้ ถ่ายติดนี่ ถ่ายติดเตรียมทีนี้ ก็จะเอาไปตำกินนะ ตำกินมันจะหวานนะทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะ
มีหลายรสชาติ มากเลยค่ะหลายรสชาตินะคะ ฮัลโหลหน่วยใหญ่เนี่ยมันซินเอาแต่หน่อยหน่อย
กองมาสุดจ้ำๆเนี่ย หันได้อยู่
อันดีอยู่ มันกองอมประสัดหันกอมปหันดีคือ ถ่ายไล่ๆออกเป็นโทรศัพท์ พี่ก็ประสัดไว้ด้วยโทรศัพท์พี่จันก็ชัดได้ด้วย
เลย ได้ถ่ายอินกันนะจำเขาก็มือถ่ายดีครับ
คือแบบมันเยอะมากเลยนะคะตอนนี้น้องอำนวลก็
เก็บทั้งเก็บทั้งกิน
ใช้ไม้โชฟี่ถ่ายนะคะ โอ้โหหมักเมาเยอะหมักเมาเยอะมากเลย หมักเมาเป็นแค่ ชื่อนะคะไม่ใช่กินแล้วเมากินแล้วเมาไม่ใช่นะคะ นี่ก็ตอนนี้น้องก็มาถึงบ้านแล้วนะคะก็ เอาหมักเมามา
เก็บกุ้งมาแล้วก็เลยเห็นหมักเมา
ก็จะไปตำหมักเมากินกันนะคะตำหมักเมาตำหมักเมาตำหมักเมา ตำหมักเมากินกัน ก็ไปยกกุ้งมาแล้วนะคะก็ได้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะ
เอาไปต้มยำ
ต้มยำกุ้งกันนะคะ
หยุดกองหันเป็นคอง
นี่ก็จะทำต้มยำกุ้งนะคะก็เอาตะไคร้ใส่
ใส่
นี่ก็จะใส่ตะไคร้กับหอมแดง
ต้มยำกุ้งต้มแล้ว
อันนี้เป็นกุ้งจะเอาต้มแล้วนะคะ
กุ้งสดๆเลยอ่ะ
กุ้งสดๆ อันนี้ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเอากุ้งใส่ค่ะ
ไปก็กัน ต้มกุ้ง
กุ้งก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
รอให้น้ำมันเดือด
ก็รอให้มันสุกนะคะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อน
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
เกลือลงไป
ตอนนี้จะตำหมักเมา
ใส่เกลือ
ก็ใส่กระเทียมพริกแล้วก็เกลือ ก็จะใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ ใส่นิดเดียวเองนะคะเนาะ จะตำให้มันอ่อนๆก่อนนะคะ
ตำให้มันละเอียด
ตำให้มัน ละเอียด
ตำเลยกิน
นี่นะคะหมักเม่าก็เอาไปล้างเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำกินกัน
จะเอามาตำกินกันค่ะ
กิน เปรี้ยวๆ
สีมันก็สวยมากเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะ
กินกับพริกเกลือ
รูปร่างออกมาก็จะเหมือนพริกเกลือนะคะ ก็จะตำแค่ครึ่งเรียวเองนะคะ ถ้าตำหมดกลัวกินไม่หมดนะคะ อันนี้ก็จะเอาใส่ขวดไว้จะลองไว้ค่ะ จะลองไว้กินน้ำนะคะ ลองไว้ก็อร่อยค่ะ หอยก็จะเก็บมาหมี่นะคะ อันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยำห้องยำ
มายำ เก็บมายำนะคะ จะมากินกันแล้วนะคะ หมักเม่ายั่วๆจ้า อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ก็หนาวเนาะก็เลยใส่ เสื้อแขนยาวค่ะ ขอตัวกินหมักเม่าก่อนนะคะ มาค่ะพี่ FC มากินด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะมากินแล้วนะคะ จะตักไปกินแล้วค่ะ
กุ้งต้มยำ
ต้มยำกุ้ง <laughs>
ได้แล้ว
โห น่ารับประทานมากเลยนะคะ
กุ้งหนอง
กุ้งหนองนะคะ ไม่มีกุ้งทะเล วันนี้ก็จะกินข้าวกันอีกแล้วนะคะ ค่ำอ๋อมืดแล้วค่ำแล้วก็จะกินข้าวกันอีกค่ะ ก็จะมา
ข้าวตอนเย็น
ชิมกุ้งดูนะคะ
ชิมกุ้งชิมหอยวันนี้จะกินกุ้งกินหอย
กินกุ้งกินหอย นี่นะคะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
ต้มยำกุ้ง นี่ก็หอย ยำหอย
อันนี้ก็ยำหอยนะคะ ยำหอยนะคะ
ข้าวเหนียวหน่อย
มาค่ะ พี่ๆ FC มากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็
ข้าวนี่
กินข้าวค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ
กับข้าวเหนียว
มากินข้าวด้วยกันนะคะ น้องอำนวลก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าใครคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องอำนวลด้วยนะคะ สามารถติดต่อน้องอำนวลทางเฟซหรือเพจน้องอำนวลเชียงตุงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย